ครับผมนายแพทย์เกรียงไกรนามไทยสงฆ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีครับบทบาทหน้าที่ของโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีเราทำหน้าที่เป็นโรงพยาบาลทั่วไปรักษาคนไข้ทุกโรคทุกวัย เด็กผู้ใหญ่ เราก็รักษาทั้งหมดเรามีทั้งแผนกสูติกรรมอายุรกรรมศัลยกรรมศัลยกรรมกระดูกตาหูคอจมูกโรงพยาบาลเราดูแลประชาชน ในเขตกรุงเทพมหานครด้านตะวันออก โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีนะครับได้รับมอบหมายจากกรมการแพทย์นะครับ ให้เป็นศูนย์ Excellence Center นะครับหรือผู้เชี่ยวชาญด้านเฉพาะด้านอาชีวเวชศาสตร์ นะครับซึ่งอาชีวเวชศาสตร์นั่นหมายถึงว่าการดูแลสุขภาพ เกี่ยวกับการทำงานการทำงานในโรงงานการทำงานในสถานประกอบการต่างๆคนทำงานแล้วมีปัญหาด้านสุขภาพโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีก็จะมีความเชี่ยวชาญด้านนี้เป็นพิเศษนะครับซึ่งได้รับการมอบหมายจากกรมการแพทย์ให้เราเน้นเรื่องนี้อยู่แล้วสำหรับด้านอาชีวเวชศาสตร์นะครับโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีเรามีความชำนาญด้านคนทำงานในโรงงานซึ่งเรามีศูนย์ที่จะตรวจสุขภาพคนงานตามโรงงานต่างๆว่ามีความพร้อมในการทำงานหรือไม่ที่เราเรียกว่า Fit for Work เราก็มาตรวจสุขภาพว่า คนนี้นะครับหลังจากหายป่วยแล้วหรือว่ามีอุบัติเหตุอะไรแล้วสามารถกลับไปทำงานได้ไหมเรามีแพทย์ ด้านอาชีวเวชศาสตร์เนี่ยจำนวนมากนอกจากนี้เราก็ยังมีศูนย์ พิษวิทยานะครับสามารถตรวจสอบได้ว่า คนไข้คนนี้ได้รับสารพิษอะไรมานะครับแล้วก็ตรวจว่าแล้วจะรักษาผู้ป่วย คนนี้นี่ได้อย่างไร นะครับ ก็มีอีกหลายๆด้านสำหรับด้านอาชีวเวชศาสตร์และที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่เรากำลังดำเนินการอยู่ก็คือเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ทุกปีก็จะมาช่วงต้นต้นปี พี เอ็ม สองจุดห้า ก็จะมาเพราะฉะนั้นเราก็จะมีตั้งคลินิกมลพิษออนไลน์เพื่อให้คำปรึกษานะครับให้ความรู้แล้วก็ตรวจรักษาผู้ป่วยที่มีผลจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นงานอันหนึ่งที่ได้รับมอบหมายจากกรมให้โรงพยาบาลนพรัตนราชธานีดูแลอยู่สำหรับสถานการณ์โควิด ในรอบสองปีที่ผ่านมานะครับโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีก็ เป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญนะครับที่ดูแลผู้ป่วยโควิดในเขตกรุงเทพตะวันออกเรามี ไอ ซี ยู สำหรับผู้ป่วยโควิด เกือบยี่สิบเตียงมี ไอ ซี ยู เด็กสำหรับผู้ป่วยโควิด ที่จะดูแลผู้ป่วยโควิดที่เป็นสีแดงเรามี cohort ward หรือวอร์ด หอผู้ป่วยสำหรับผู้ป่วยโควิด เรามีการเปิดโรงพยาบาลสนามเพื่อดูแลผู้ป่วยโควิดในสีเขียวซึ่งที่ผ่านมาเราก็ดำเนินการแล้วก็ดูแลประชาชนโดยเฉพาะช่วง เดลต้าพีคนะครับช่วงเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาตอนนั้นเราก็ได้รองรับประชาชนช่วยกันแก้ปัญหาโควิดให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับนอกจากนี้นะครับทางโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีก็เป็นศูนย์ฉีดวัคซีน เพื่อจะฉีดวัคซีนให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นี้ด้วย ในช่วงแรกเราก็ไป ตั้งศูนย์ฉีดที่เดอะมอลล์บางกะปิช่วงตั้งแต่เดือนธันวามกรามานี้เราก็มาฉีดที่แฟชั่นไอซ์แลนด์นะครับซึ่งเราก็ฉีดให้กับประชาชนได้วันละประมาณ สองถึงสามพัน คนทุกวันอยู่แล้วโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีนะครับเราพยายามพัฒนาศักยภาพเพื่อดูแลประชาชน ทุกๆคนทำให้ดีที่สุดให้สมกับปณิธาน แปดสิบ ปีของกรมการแพทย์ทำดีที่สุดเพื่อทุกชีวิตขอบคุณครับ